นี่ไผนะไผนะสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้
อาพบพ่อกับอิงผ้าอีกแล้ว
เฮ้ย
ดูสิว่าสิบันนี้สิอารมณ์ดีบ่วะนี่ ฮะ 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 ฮะ
เฮ้
วายวาย
เฮ้ย
ไผดอก ไผ วาย
วาสนาตาตื้นเลย วาสนาตาตื้นเลย วาสนาตาชุ่มชื่นเลย
ตายเจ้าชื่อนะคนขี้หายวะคนขี้หายวะหายวะ
คิวก็คิวก็เลยนะคิวก็เลยนะ
อย่าพาขี้อูเลย
คิว
อย่าพาขี้อูเจ้าแล้ว วะ อย่าพาขี้อูแล้ว
ไม่ขี้ว่า ขี้นะว่า
บ่ให้เราขี่วะ เพิ่งจะขี้แตกดันลูกข่อย
ออกอี ห้องตะแตก
มา
ตะแตกวะ
ขี้แตกห้องจะขี้แตก
ขี้เตะนี่บ่
ห้องไหนจะขี้แตกลูก โอ้ยลูกแม่
บ่ท่วงเราใช้ตัวเอง
อ่าอ่าอ่าไปหยอกหยอกหน้าภาพไป ไป
ไปเลย วาสนาหน่อยเอ้ย
ไป
วาสนาหน่อยเอ้
วาสนาอิงฟ้าเอ้ย
ย วาสนาหน่อยขี้เตะเอ้ย
ไป ห่วงอู้ว่ะ ห่วงอู้ว่ะ
โอ้ยขี้เตะวะนะ
โดยลูกเลย อ่ะอึ้งก่อนค่ะอึ้งก่อน อึ้งก่อนนั่งลงก่อนนั่งย้อนก่อน อืม ไปไป ไป ไม่สต็อกนะ
เตะเอ้ย
อ่ะไป นภานะ นภากินยังนะ
เอ้ ย
นภากินยังนะ
เอ้ยกินน้ำป้า
โอ้ยห้องยังกระดกเดี่ยแค่ลูก ใช่
อืม
นภาบ่ ให้นภาขี้อูเจ้าบ่ ห้องดังแท้โอ้ยห้องนี่
เออ เออ
อีได้อยากขี่นะบ่ บ่ ฮะ ว้าย ว้ายเบิ่งเบิ่งไม่เสียน้ำลายให้ไม่เสียน้ำลายให้ ไม่เสียน้ำลายให้ไม่เสียน้ำลายให้ไม่เสียน้ำลายให้ มันให้มันย่อยฮะ มาละ มา เอ้ย เฮ้ยพอยังหอยยืนได้ยิ่งยืน พอยันขาโค้งยังโค้งคักปัญญังมามาละ
คาโกงเมื่อยอ่ะคาโกงเมื่อยอ่ะเฮ้ยคนหน่อยคาโกง
จะจากกากงกี่ได้เลยเฮ้ย เอาละไป
อย่างเจ๊เจ๊ดิ
อืมมา ว้ายอย่างแกะแกะสาวกากงนี่วะมาละ ว้ายไพ่ จ้าเอ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ นาพานะ
อืมอืม
บ่อยเราลงแต่อูบ่ อูแล้วเห็นว่าแม่นอูตัว ใช่ลูกใช่ อ่าโดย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  โดยโดยไปค่ะไปไปไป ใช่ใช่ใช่ ให้นะพาบ่ให้นะพาบ่นะพาขี้อูนะ โอ้แกล้งให้บ่เฮ้ยนี่บ่ โอ้แกล้งให้ก็เป็นบ่เดี๋ยวนี้บ่ เออติ แกล้งให้นะพาลงแต่อูบ่นะ โอ้โอเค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  โอ้แกล้งให้บ่เฮ้ยนะ บ่ เออแกล้งให้
เขียนเลย
โอ
นี่นะที่ความจริง้ไง
แกล้งให้ก็เป็นอันนี้โอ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 ้ว่ะโอ้ เออ โอ
เออ้ ใช่
อ่าตกแกล้งให้ดังแท้
ไม่ยืน ใช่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 
ใช่ลูกใช่ ลูกโป่งนะ อ่ะมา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  อยากได้วะ ไห้ ไห้ ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเนียมหน้าผาคุณเนียมหน้าผาบนหน้าผา ว้าย ยังอีกป่ะนี่สิอ้วกบ่บัดนี้ มา อืม ขี้กระเทอบัดนี้ เยอะบัดนี้ ไป
บอกเขานี่เราบอกคือว่าเดือนสิบสอง
เจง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 
เลย ไม่อยากว่า
เจงเจง
มันบ่
เจงเจง
แบบเข้าไปก่อนนะ
จ้าเอ ยิงพระไพ่นะไพ่นะ
คือว่าแบบว่าเดือนสิบสองนี่แหละแบบว่า
จ้าเอ
ตัวนั้นเขาดาวเพิ่นโตเลย
อี
แต่เดือนนั้นเพิ่นเดือนนั้นเนาะเพิ่นก็ดาว
อี เฮ้ยเฮ้ยไพ่นะไพ่นี่ ไพ่นี่ เออดื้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 อ เออดื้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 อ เออดื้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 อ มา ห้องดังให้แบบ ไป ไปเด้อ คอยห้องนะวะ คอยห้องนะวะ เต็ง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 เฮ้ยเจ้าพานะพาขี้อูก่อนขี้อูละก่อนอุ้ยนะพาขี้อูละได้นี่ ขี้อูละอิงผ้าได้นี่ ห้องห้องให้เราลงไหมห้องเราลงไหมห้องดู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 ห้องเราดู ห้องเราดู สลาเอ้ยจ้ะ อืมใช่ไหม ใช่ลูกใช่ใช่ใช่ ปุ้งนะ ปุ้งลมพัดนะ ปุ้งลมพัดนะ ใส่ อยากไปใส่คนนี้หน่อยสักหน่อยก็ตำบ้าแม่นี่ก็เจ็บอีกไห้ไงฮะ ตะดิ้งดิ้งตะดิ้งดิ้งดิ้งตะดิ้งดิ้งตะดิ้งดิ้งดิ้งตะดิ้ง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 ตะดิ้งดิ้ง ตะดิ้งดิ้งตะดิ้งดิ้งตะดิ้งดิ้งตะดิ้งตะดิ้งดิ้งตะดิ้งดิ้งดิ้งตะดิ้งดิ้ง ไทยไทย อุ้ยตะน้อยน้อยตะน้อยน้อยน้อยตะน้อยน้อย ตะจึ๊จึ๊ตะจึ๊จึ๊ ไทย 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 จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋อีกปะ ไปค่ะไปไป ไปนอนบ่นอนบ่ นอนบ่แม่ใช้นอน เบิ่งดูเบิ่งเจ้าของไผ่ไผ่ไผ่ นอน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  เบิ่งเบิ่ง อ่ะนอนหินมานอนหินมานอนหินมานอนหินตึมตึม อ่ะนี่ อื้อ เพิ่นออกกำลังกายเพิ่นบ่านี่ กระบุกกระบับอยู่ โอ้ คือบ่กินจีฮะนอนกอดแม่นบ่ บ่ นอนกอดแม่นบ่บ่กินว่าไว้จีนั่นเอ๊ะ เอ๊ะ มาละ ไอ้ ว้าย ว้ายมากินเลยจินี่ว้าว ว้าย ค่อยนะกว่าลูกเอ้ยแล้วบาดเจ็บฮะ คอยแน่แม่ว่าฮะ ห้องกับบดหูคอ <laughs> อิงผ้าเอ้ย อิงผ้า โอ้ยก็ถูกนะ เจ็บคอนะคะห้องยังกรุกเรียแท้ มาดอก ว้าอีด่าห้องยังกรุกเรียแท้นะ เบิ่ง อืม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  ให้ดอก ว้า อีด่าห้องยังกรุกเรียแท้ดู ว้า ห้องจนเบิดเทือเบิดแห้งอ่ะนี่บ่ แง่นนายมือละบ่ บ่ดอกอีหล่าแง่นบ่ บ่ดอก ว้าย ว้าย แง่นบ่บ่ ลูกหลานแม่แง่นนี่อันนี้บ่ดอก จ้าเอ๋ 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 ทูจ้าบ่ป้าดแม่ถ่ายคลิปจนที่จบคลิปหากระทูจ้า บ่ ทูจ้างามๆนะทูจ้างามๆเด้อเด้อทูจ้างามๆนะลูกเด้อ เด้อ ทูจ้า ทูจ้างามๆงามๆ เฮ้ย ไอ้บ่ต้องคอมดอกบ่ต้องคอมดอกมันเมื่อยก็บ่ต้องคอมดอกนอนมานี่แหละนอนมานี่แหละ ดึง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  ว้ายไห้ โอ้ยปากจะมาเปื้อนแท้นี่คือว่าเปื้อนแท้ดิบ่กินยังเปื้อนแท้ดิ เริ่มดีแท้ก็มื้อนี้บ่ บ่ คือเริ่มดีแท้เนาะมื้อนี้ เบย บ่ อะเชิญมาเฮือนมาซ่านลูกอะ โอ้ร้องเพลงบ่นะร้องเพลงกับกาบบ่บ่ เฮ้ย ห้องนายมันก็เมื่อยแหละลูกอะ พอก่อนพอก่อน อุ้ยห้องก็ห้องก็ดีรอ เศร้าเมื่อยพอดี อ่าเตะ ก็สิแง่นหลายมือเนาะ <laughs> บ่ แง่นหลายมือบ่ บ่ดอก เอ้ยก็สิแง่นหลายมือลูกเช้าก่อน ว่าว่าคำก็ยาเดี๋ยวอ้วกอีกคือเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเช้าเมื่อยก่อน ห้องนี่ก็เมื่อยแล้วนี่นะ มาแล้ว ห้องนี่ก็เมื่อยแล้วลูกแม่นี่วะ มาแล้ว มา ไหว ไหวไหวเฮ้ย เฮ้ย พี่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 จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ ว้ายของเมื่อกี้นี่อ้วกแตกอ่ะพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วคนนี้หน่อยนี่พอแล้วพอแล้วคนนี้หน่อยนี่ ตั้งแต่ออกกำลังกายบ่เฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยสิบแรกเช็ดตัวอีกบ่นี่อ่ะฮะ สุดขีดเพิ่น มาดู มา จ๊ะเอ๋ พี่พี่พี่ พี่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 บ่บ่บ่พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวให้อันนั้นก่อน กินข้าวเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวอีหลาสิอ้วกเอาฮะ สักหน่อยก่อนสักหน่อยก่อนจะขอบ เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ เอ๊ เอ๊จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ฮัลโหล จ๊ะเอ๋ อืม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  ไหน อุ้ยอุ้ยปุ้งปุ้งมาที่ใช้อันนี้ ลมพัดลมพัด ใช่ดอก ยิงมาเอ้ย ใช่ว่าแห้งแหละ คอยนะกลัวลูกเอ้ย สิเอาให้มันชุดๆเลยบ่บ่ สิเอาให้ชุดๆเลยบ่ บ่ โอ้ย อารมณ์ดีแล้วบ่ บ่ นอนอิ่มบ่จังไงนี่บ่ ฮะ ไห้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดหยัง บ่สิอมปะตีนบ่ ไผสิเฮ็ดไรลูกล่ะ บ่ไผสิเฮ็ดไร ไผสิเฮ็ดไร คือสิเก่งแท้ บ่ มามาใส่ลูกลูกบ่ลูกบ่ลูกบ่อึบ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  หืม หืม ใช่ดอก ว้าย คุณยีน้อยนี่ยังเองแท้นี่บ่ กระบุกกระบับกระบุกกระบับอยู่นี่บ่ ว้ายอันนี้ คุณยีน้อยนี่เก่งแท้นี่ บ่ อุ้ยอุ้ย บ่ดอก อีหล่าคือเก่งแท้ดอก ฮะ บ่ ว้าย บ่ ยิ้มดีกว่าเฮ็ดหน้าบูดแท้ มีแต่ห้องซื่อๆยังบ่เห็นยิ้มอยู่ยิ้มแม่นะยิ้มแม่ ยิ้มแป้นๆอยู่ยิ้มเป้ยๆอยู่เหี้ยยิ้มตะวันนู้ยิ้มตะวันนี่เห็นแล้วยิ้มตะวันนะแหน่ เอ้ยคือบ่ยิ้มอันนี่วะคือบ่ยิ้มอันนี้คือเฮ็ดหน้าบูดแท้อันนี้บ่คือเฮ็ดหน้าบูดจูดูอยู่นี่ ว้า ว้าย หน้าบูดจูดูอยู่บาดนี้ ว้าย บ่ ว้ายว้ายเฮ็ดหน้าบูดจูดูอยู่นี่บ่ยิ้มบ่แย้มมันยังบ่ยิ้มบ่แย้มมันยังอันนี้บ่ อืมให้แม่จ่อยบ่ บ่ให้อีแม่บ่นี่ เฮ้ย หน้าบูดจูดูอยู่บาดนี้ บ่ ยิ้มซับ <laughs> อะดื้อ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  เอ้ย อะดื้อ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 อะดื้อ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  ว่า อะจ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ อิงฟ้าเอ้ย จ๊ะเอ๋ ว้าย คือเฮ็ดหน้าคึมแท้เห็นบ่ลูกพ่อบุญกะคือเฮ็ดคึมคือพ่อแท้ดิบ่ยิ้มดีกว่านี่ บ่ ว้าย คึมคืออีพ่อแท้นี่บ่ ให้ให้ยังนะสิจับเอายังอ่าชี้นิ้วช่องนิ้วยังนะยังโชว์พี่บ่นะ บ่อีได้โชว์พี่บ่ บ่ บ่ หึ หึ ฮะ ว้าย ว้ายดะในในดะในใน นี่ มืดแล้วบ่เห็นหุ่งซ้ำ ยังอันนี้คนนี้หน่อยลมเพ่ว่ะคนนี้หน่อยนี่วะ มาเด้อ วะ คนนี้หน่อยคือลมเพ่นะคนนี้หน่อย บ่ ว้ายง่วงแล้วจัก คนนี้หน่อยหากระตื่นง่วงนอนอีกแล้วจักนี่ เฮ้ เนี่ยจะให้กินจี้ได้บ่นี่จะให้กินจี้ได้บ่นี่บ่ กินบ่จี้นะ กินบ่ อ๋ออย่าย่อคอขึ้นนะนี่ว่าลูกละอ่าแม่จะเอาให้นะนี่ อ๋อเพิ่นอยากนั่ง กินดูกินกินดูกิน ใช่ป่ะ ฮ้อนป่ะ อุ่นป่ะ นี่อิงผ้ากินแล้วเอ้าคือทิ่มนะ บ่แซ่บบ่นะคือทิ่มโลดนะ เบิ่งแม่เช็ดปากให้นี่อย่าดึงเสือแม่เมียนนะ แม่ก็เช็ดบ่ได้เลยดึงแขนเสือแม่นะ โอ้ยจัดเพิ่นแหละ เอ้า กระบุกกระบับลูกเอ้ย โอเคจ้ะ นี่จ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนให้ลูกกิน กินจิกันไปแล้วไปแล้ว ก้าวเข้ามาสบายดี ถูจ้าแล้ว มากินหน่อยจ้ะ ไปแล้วไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องไปแล้วก้าวเข้ามาสบายดีแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อป้อนนมลูกก่อน